รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ช่อง 9 MCOT HD และ Modern Night TV ร่วมกับ KTV Broadcasting จำกัดเสนอ
ไม่ว่าคุณจะพลัดพรากจากคนรักมานานแค่ไหน
ชีวิตในวัยเด็กมัน เหมือนไม่มีใครเลย แม้กระทั่งพ่อเขาก็ยังไม่เอาเราเลย เขาก็ยังทิ้งเราไป
ไม่ว่าคุณจะถูกทอดทิ้งด้วยเหตุผลใด เราจะตามหาและทำให้วันนี้ที่รอคอยของคุณกลายเป็นจริง
แม่ แม่เล็กไง จำเล็กได้ไหม เดี๋ยวลูกจะดูแลแม่เอง นะแม่นะ
สนับสนุนโดยกาแฟปรุงสำเร็จพร้อมดื่มตราเบอร์ดี้
สวัสดีครับผมกิตติสิงหาปัตย์ครับ
สวัสดีค่ะดิฉันชมพูนุช รสลาสิทธิ์ค่ะพบกับเราสองคนเป็นประจำนะคะทุกวันเสาร์บ่ายโมงตรงทางช่อง 9 MCOT HD และ Modern Nine TV ค่ะ1ชั่วโมงเต็มต่อจากนี้นะคะคุณผู้ชมจะพบกับ การพลัดพรากของคนรักนะคะแล้วก็การตามหาที่เข้มข้นลงลึกในทุกจุดค่ะเราเปิดบ้านที่อบอุ่นต้อนรับคุณผู้ชมนะคะทุกวันเสาร์บ่ายโมงตรงแล้วก็จะบอกว่าการตามหาของเราเนี่ยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ
ครับ
สามารถติดต่อมาได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ก็คือ 0896800843 นะคะหรือติดต่อเราทาง Facebook ก็ได้ค่ะวันนี้ที่รอคอย KTV ค่ะ
ครับ
ค่ะก่อนที่จะเข้าเรื่องการตามหาค่ะพี่
ครับ ครับ
คือพิงสงสัยนิดนึงคือตอนนี้มันยุคดิจิตอลยุคออนไลน์ใช่ไหมคะพี่เวลาเจ็บป่วยอย่างเมื่อกี้พี่เพิ่งเล่าให้พิงฟังว่าเจ็บป่วยเงี้ยเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยเรายังไม่อยากที่จะเดินทางไปโรงพยาบาล
ครับ ฮะ ฮะ ครับ ครับ
ไปหาหมอไปคลินิกอะไรอย่างเงี้ยเราจะมีหมอที่ปรึกษาเราได้ไหมถามนิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ยค่ะพี่
ครับ
ทางออนไลน์
ความจริงมีอยู่เยอะคุณพิงฮะแต่ว่าที่จะแนะนำในวันนี้เป็น พิเศษหน่อยเพราะว่าเป็นที่รวมของแพทย์เฉพาะทางก็คือเว็บไซต์ที่ชื่อว่า
ค่ะ
SOS Specialist นะครับเขาเรียกว่าแพทย์เฉพาะทางบาทเดียว
โอ้
นะฮะก็จะให้ท่านเนี่ยเข้าไปปรึกษาแพทย์ได้เลย
อืม
แต่ว่า คือ ท่านอาจจะไม่ได้ตอบทันทีทันควันนะคุณพิงบางทีนะฮะแต่ว่าถ้าบางทีถ้าท่าน
อ๋อ ออนไลน์อยู่
แค่ท่านไหนท่านอยู่ท่านก็ตอบเลยนอกจากนั้นยังจะสามารถพูดคุยกับคนที่เป็นโรคเดียวกันได้ด้วย
โอ้ดีจังเลยค่ะ
หมายถึงว่าเขาอาจจะมีประสบการณ์เป็นมาก่อนแล้วหายหรืออาจจะอยู่ในช่วงกำลังรักษาอยู่อะไรเนี่ยก็จะคุยกันเองได้นะฮะ
อืมอืม เออทำอย่างนี้สิ ค่ะ โอ้ดีดีค่ะดี
ถือว่าดีและที่สำคัญนะฮะ ข้อมูลคำแนะนำเหล่านี้ที่จะออกมาเนี่ยถูกต้องเชื่อถือได้
อ่า
แต่ว่าต้องเป็นสมาชิกก่อน
เสียตังค์ไหม อ๋อค่ะ
ก็หมายถึงว่าก็ต้องแจ้งเข้าไปว่าเราคือการเป็นสมาชิกการให้กรอกเนี่ยมันหมายความว่า
สมัคร กรอกข้อมูล
มันก็จะเป็นข้อมูลสำหรับคุณหมอด้วยเช่นคุณอายุเท่าไหร่อะไรหมู่เลือดอะไรอะไรเท่าไหร่สมมตินะฮะ
อ่า อืมจะได้ วินิจฉัยได้หน่อย
ก็จะได้คือ พูดคุยกับคุณหมอเฉพาะทางได้อันนี้ไม่ต้องเสียตังค์หรอกคุณพิงฮะครับ
ใช่ไหมคะบาทเดียวเป็นชื่อกิ๊บเก๋เฉยๆใช่ไหมคะจริงๆเราไม่ต้องเสียเงินเสียทองใดๆนะคะก็คุณผู้ชมสามารถคลิกไปดูรายละเอียดต่างๆได้ที่เว็บไซต์แล้วก็
ครับ ครับ ครับ
Facebook ของแพทย์เฉพาะทางบาทเดียวนะคะตามที่ขึ้นอยู่หน้าจอ
ครับ
ก็มีประโยชน์มากเลยสำหรับ ผู้เจ็บป่วยค่ะ
ครับ
วันนี้เป็นเรื่องของผู้หญิงคนหนึ่งค่ะที่ต้องการตามหาพี่ชายและน้องชายนะคะเธอพลัดพรากจากพี่ชายและน้องชายเนี่ยมากว่า 20 ปี เมื่อก่อนเนี่ยพี่น้อง5คนนี้เขาอยู่ด้วยกันแล้วก็มันมีเหตุที่จะต้องพลัดพรากกันนะคะชีวิตของผู้หญิงคนนี้น่าสนใจค่ะไปติดตามชมกันค่ะ
ครับ
คุณเพ็ญศรีกันทองวัย 57 ปี ขอเป็นตัวแทนครอบครัวออกตามหาพี่ชายกับน้องชายที่พลัดพรากกันมายาวนานเกือบ 20 ปี
อ๋อตอนนั้นอยู่ในกองบิน4ตะคลีกองบิน4แล้วก็ ย้ายออกมาอยู่ข้างนอก ก็เลยติดต่อไม่ได้เพราะเขาเคยมาเขาจะมาแต่ในกองบิน แล้วย้ายมาข้างนอกก็ไม่ได้ติดต่อเขา
จดหมายฉบับนี้คือเบาะแสสุดท้ายที่คุณเพ็ญศรีได้รู้ข่าวของพี่ชายก่อนที่พี่จะขาดการติดต่อไปจนถึงทุกวันนี้
แม่สบายดีหรือเปล่าผมต้องขอโทษด้วยนะ ที่ส่งใบย้ายมาให้ช้าเพราะ งานมันยุ่งจังเลย เพราะมันเป็นช่วงปีใหม่ แม่ต้องไปแจ้ง เข้าเลยนะอย่าให้เลย15 วันนะ
คุณเพ็ญศรีพยายามส่งจดหมายไปตามที่อยู่ที่ระบุบนจ่าหน้าซองแต่สุดท้ายก็จบลงอย่างที่เธอไม่อยากให้เป็น
พอดีเขาถามเขาทุกวันเขาก็มีจดหมายตีกลับก็เลยนึกในใจ ย้ายที่อยู่หรือเปล่าหรือยังไง <laughs> คิดเหมือนกัน
ความผิดหวังที่ไม่สามารถติดต่อกับพี่ชายได้บวกกับความฝันที่คุณเพ็ญศรีฝันถึงน้องชายก็ยิ่งทำให้เธอเป็นห่วงทั้งสองคนมากขึ้น
ห่วงเขา เคยฝันเห็นเขาอะ คนน้อง ฝันว่าเขามีผ้าห่อขาวๆแล้วมีคนแบกไป เหมือนผ้าผสม
ความห่วงใยและความคิดถึงจากน้องสาว ถูกถ่ายทอดมาเป็นคำพูดจากใจ ผ่านรายการวันนี้ที่รอคอย ไปถึงพี่ชายที่ชื่อประเสริฐคงโคก และน้องชายที่ชื่อคัมภีร์คงโคก
อยากกอดเขา อยากกอดเขาทั้งคู่ ถึงเขาห่วงเขา
และช่วงต่อไปนี้ค่ะ คุณผู้ชมจะได้ชมเรื่องราวดีๆ ของธนาคารออมสินค่ะ
นายชาติชาย พยุหนาวีชัย ผู้อำนวยการธนาคารออมสิน เป็นประธานเปิดการประชุมคณะกรรมการสายงานกิจการสาขาของธนาคารออมสิน ณ โรงแรมเดอะรีเจนท์ ชะอำบีชรีสอร์ท อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี โดยมีผู้เข้าร่วมประชุมกว่า 1,500 คน ในช่วงแรกเป็นการฉายวิดีทัศน์ละครเพลงธีระราชาเดอะมิวสิคัลที่ธนาคารออมสินได้จัดสร้างขึ้นเพื่อเผยแผ่พระเกียรติคุณพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 ในวาระวันสถาปนาธนาคารออมสินครบ 103 ปี เมื่อวันที่ 1 เมษายน 2559 ที่ผ่านมา จากนั้นผู้อำนวยการธนาคารออมสินได้บรรยายพิเศษในหัวข้อ นโยบายและทิศทางการดำเนินงานเพื่อพิชิตเป้าหมายประจำปี 2559 ให้ผู้เข้าร่วมประชุมได้รับทราบถึงผลการดำเนินงานที่ผ่านมา และยุทธศาสตร์การดำเนินงานของธนาคารออมสินในอนาคต โอกาสนี้ธนาคารออมสินได้เดินทางไปยังอุทยานราชภัฏอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เพื่อมอบพัดลมไว้ใช้ประโยชน์สำหรับบริการประชาชน พร้อมร่วมกันถวายสัตย์ปฏิญาณเป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจที่ดี
ข้าพเจ้า จะตั้งมั่นในคุณธรรม ศีลธรรม จริยธรรม ของธนาคารออมสิน
เบื้องหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์บุรพกษัตริย์ทั้ง 7 พระองค์ และพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชเพื่อเป็นพลังของแผ่นดินสืบไป
ถือเป็นโอกาสอันดีอีกครั้งหนึ่งได้มาประชุมที่ หัวหิน แล้วก็ได้มาทำพิธีที่ดีๆแบบนี้เป็น สิริมงคลแก่ธนาคารออมสินและผู้บริหารและก็เพื่อนพนักงานทุกคนต่อไปครับ
น้องชายเคยมาอยู่ด้วยพัก มีปัญหาอยู่ไม่ได้เขาก็ไป
มีเรื่องอะไรที่แบบสะเทือนใจไหมคะหมายถึงว่า
ทั้ง ไม่
ไม่มี
ข
ฮะ
อพูด
ผู้ใหญ่อารยานำทางทีมงานไปที่บ้านเลขที่ 58
พอดีเจ้าของไม่อยู่